อีกหนึ่งความสำคัญของวันนี้ค่ะก็คือวันผู้สูงอายุนะคะ ดังนั้นจะพาไปดูกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ที่ท่านที่แข็งแรงดีค่ะ ก็พากันไปเยี่ยมผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่สร้างความสุขมากมายให้กับชีวิตหลังวัยเกษียณด้วยค่ะ ติดตามจากคุณปุณยนุชเกรียงไกรวณิชค่ะ
การสานพันและฟันเกลียวจากผักตบชวานะคะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองพังนาคตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทส่งเสริมให้ชาวบ้านและผู้สูงอายุนะคะช่วยกันทำซึ่งนอกจากจะสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนและชมรมแล้วค่ะก็ยังช่วยเสริมสร้างคุณค่าให้กับผู้สูงอายุที่นี่ด้วยค่ะ
นายบุญมาอ่อนละไม้ชายชราวัย แปดสิบห้า ปี หนึ่งในสมาชิกชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองพังนาคเล่าว่า กิจกรรมหลักของตัวเองคือการสานตะแกรงและทำไม้กวาดทางมะพร้าว รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมของชมรมสม่ำเสมอ ทำให้ชีวิตหลังเกษียณมีแต่ความสุข และสุขภาพยังแข็งแรงด้วย
ว่าเราเราพอทำงานเบาได้เราต้องทำนี่ก็อยู่เฉยๆทำแล้วก็มีคนซื้อเราก็ขายได้ได้สตางค์นี่คนอายุยืนเนี่ยครับมีสี่อย่างนะครับ หนึ่งกามพันธ์ปู่ย่าตายายอายุยืน สอง กินอยู่ขับถ่ายให้เป็นปกติสามออกกำลังกายนะครับ สม่ำเสมอ สี่ทำจิตใจให้ผ่องใสใครปฏิบัติได้จะมีอายุยืนครับ
ประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองพังนาคบอกว่า ปัจจุบันชมรมมีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า คน ทุกวันที่ สิบ ของเดือน สมาชิกจะมาร่วมกิจกรรมตรวจสุขภาพ สวดมนต์ ออกกำลังกาย ประชุมเรื่องต่างๆ และรับประทานอาหารร่วมกัน รวมถึงพากันไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียงตามบ้าน เพื่อพูดคุยให้กำลังใจและคลายความเหงา ซึ่งทำเช่นนี้มานานถึง สิบสี่ ปีแล้ว
เนี่ยเขาตั้งใจมาถ่ายยายเกษียณออกมาแล้วเราก็ไม่มีงานทำเนาะเราจะทำยังไงให้พวกเราได้ได้คุยกันได้มาทานข้าวร่วมกันมาสังสรรค์กันตัวพี่เองเนี่ยไปเรียนจี้กงมาเนาะ เราก็จะมาสอนให้เขาออกกำลังกายแบบจี้กงคนที่เดินไม่ได้เป็นโรคหัวใจก็ดีขึ้นมาได้เดินได้ทุกวันนี้นะคะ
ผมว่ากิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่น่าจะต้องส่งเสริมให้เกิดอย่างต่อเนื่อง และคิดว่าอยากให้ขยายไประดับอบตหรือตำบลเนี่ยเพราะฉะนั้นภาคีภาครัฐเนี่ยต้องริเริ่มให้เกิด เอาคนเหล่านี้มา มาใช้กำลังสมองกำลังกายที่เขามีอยู่ ไม่ควรปล่อยให้ คลังสมองเหล่านี้หยุดนิ่งไปเฉยเพราะฉะนั้นคนเรานี้ต้องมีกิจกรรมตลอด จะไม่เกิดโรคซึมเศร้าจะไม่เกิดความเหงาขึ้นใน ในวัยผู้สูงอายุ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ได้สนับสนุนให้เกิดการตั้งชมรมผู้สูงอายุมากกว่า หกร้อยห้าสิบ ชมรมทั่วประเทศ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมมากกว่าร้อยละหกสิบห้า โดยเตรียมนำไปบรรจุเป็นแผนนโยบาย สนับสนุนด้านงบประมาณและบุคลากร สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ ปุญญนุชเกรียงไกรวณิช รายงาน